Empathy คือ EQ ระดับสูงเลยครับ เพราะมันคือความสามารถในการเข้าใจ และรู้สึกเหมือนกับคนอื่นได้อย่างเช่น ถ้าเห็นเพื่อนกำลังเศร้า คนที่มี Empathy จะไม่ได้แค่รู้ว่าเขาเศร้า แต่จะรู้สึกเศร้าไปด้วย แล้วรู้ว่าควรจะช่วยเขายังไงครับ
แล้วเราจะฝึก Empathy ได้ยังไงคะ
Empathy สามารถฝึกได้ครับ เหมือนการออกกำลังกายเลย ต้องทำสม่ำเสมอถึงจะเก่ง เริ่มง่ายๆ จากการสังเกตคนรอบข้าง ถ้าเห็นเพื่อนบูดบึ้ง อย่าเพิกเฉย ลองเข้าไปถาม เป็นอะไรไหม หน้าตาไม่ค่อยดีเลย แล้วพอเขาเล่าปัญหา เราก็รับฟังด้วยความตั้งใจ ไม่ต้องรีบให้คำแนะนำ บางทีการที่มีคนรับฟังก็เพียงพอแล้วครับ
อ๋อ แล้วการฝึก Empathy มีประโยชน์อะไรบ้างหรอคะ
ประโยชน์เยอะมากครับ สิ่งแรกคนอื่นได้รับประโยชน์ เขาจะรู้สึกดีขึ้น รู้สึกว่ามีคนเข้าใจ 2. เราเองก็มีความสุข การช่วยเหลือคนอื่นทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า 3. เราจะเข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้น ลดช่องว่างความไม่เข้าใจ และสุดท้ายมันช่วยลดปัญหาสังคมครับ
ยังมีความรู้และเทคนิคการดูแลสุขภาพใจอีกมาก ตามไปดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube วิตามินใจนะคะ